สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวินเลิงนกทาทุกคนนะครับวันนี้มีอะไรสนุกสนุกอยู่แล้วเนี่ย เครื่องเชื่อมนะครับเพื่อนลูกค้าบอกใช้งานได้พัดลมไม่หมุนนะครับลูกค้ารื้อมาแบบนี้นะ เดี๋ยวมาลองว่าไฟเข้าบ้างเครื่องเชื่อมนี้นะ ไฟเข้านะฮะ พัดลมอยู่นี่นะฮะ เครื่องเชื่อมไฟเข้าแล้วลูกค้าบอกพัดลมเสียนะครับเดี๋ยวเราลองพัดลมกันนะเสียจริงหรือไม่อย่างไรนะ ต้องมีอะไรสนุกแน่ๆเลยเพราะว่าลูกค้าลืมมา <laughs> โอ้คือแตกครับ ลองดูนะครับ พัดลมหมุนได้นี่ครับ พัดลมหมุนได้นะครับ ไม่มีปัญหาการหมุนเลยพัดลมเนี่ย โอเคเลย ทีนี้ มันต้องสนุกแน่แหละครับทีนี้ เมื่อลองเนี่ยมันหมุนนะแต่ลูกค้าบอกว่าพัดลมมันเสีย เครื่องอยู่ในสภาพใหม่นะครับ เดี๋ยวผมมาลองเอาใส่กลับคืนเข้าไปในเครื่องนะครับมันจะเป็นยังไงนะ เลือกมานะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับในเครื่องนะ เดี๋ยวผมดำเนินการเสียบพัดลมเข้าไปนะครับ แนมหาพัดลมจะที่ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปได้ลองเครื่องครับ แล้วนะครับลองนะครับพัดลมหมุนเปล่าครับ พัดลมหมุนอยู่นะครับ มันก็หมุนอยู่นะ หมุนอยู่นะครับ นี่ถอดปลั๊กแล้วเนี่ย เอาพัดลมหมุนเฉยเลย หรือว่ามันแตกหรือไง <laughs> โอ้ยงงเลยนะครับลูกค้าบอกว่าพัดลมมันเสียแล้วทีนี้ พอมาถึงผมมันไม่เสียไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เปลี่ยนพัดลมเลยนะครับลูกค้าต้องการเปลี่ยนพัดลม แปลกเลยไปนะครับจัดการเปลี่ยนพัดลมนะครับ ทีนี้ผมดำเนินไปนะครับเอาพัดลมมาใส่ พัดลมเครื่องเชื่อมเครื่องออกเป็นพัดลม24โวลต์นะครับเพื่อนๆ พัดลมที่มาใส่ใหม่ ก็หมุนดีเป็นอย่างมาก มันหมุนเร็วหมุนแรงนะครับพัดลมเครื่องเชื่อมเครื่องออกเนี่ย นะครับดำเนินไปนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไป พัดลมตัวเดิมมันอาจจะมีปัญหาว่าเปิดไปนานมันอาจจะหยุด หรือมันเป็นพัดลมแตกอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ลูกค้าบอกว่า พัดลมมันพังนะครับก็ดำเนินการเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็จะได้ดูแลในส่วนของพวกขั้วต่างๆพวกนี้อยู่แล้วก็จะได้เปิดลองไว้นะครับ มันจะเป็นกับอันอื่นไหมอันนี้ก็ต้องลองไว้นะครับ เผื่อบางทีมันเป็นที่จุดอื่นแล้วพัดลมมันหยุดหมุนอย่างนี้นะครับนะ ก็อาจจะเป็นได้ผมก็จะลองเปิดไว้นะครับหลังจากที่ผมประกอบเสร็จนะ ครับดำเนินการเปลี่ยนพัดลมนะครับ พัดลมนะครับ24 โวลต์นะครับ ตามนี้นะครับ part อะไหล่เดิมนะครับ เพื่อนจะเปลี่ยนให้ตรงรุ่นก็อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับก็คือเปลี่ยนพัดลมนะครับ มีไฟออกมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จบคลิปวิดีโอนะครับพบกันในคลิปหน้านะสวัสดีครับ